ข่าวด่วนครับทุกคน เปิดภาพน่ารักน่ารักของทีมงานพ่อฮักแม่ฮักน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ หลังไปชมคอนเสิร์ตวันปิดฤดูกาลครับ เรียกได้ว่าเป็นภาพที่อุ้มอิ่มข่าวกระแสเนี่ยเห็นแล้วก็ยิ้มตามครับทุกคน ซึ่งในเวลาตี 4นะครับพ่อฮักแม่ฮักเนี่ยระหว่างรอน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงออกมาลำเรื่องนะครับ ก็จะพากันนอนกันแบบระเนระนาดแบบนี้เลยนะครับ ขอบคุณพี่ตาหวานแฟนคลับครับทุกคนที่ได้มีการลงรูปบรรยากาศแบบนี้นะครับ ให้พวกเราได้ชมกันครับทุกคนก่อนอื่นเลยนะครับ อุ้มอิ่มข่าวกระแสเนี่ยก็ขออนุญาตสอบถามทุกคนหน่อยนะครับทุกคนปกติแล้วเนี่ย คือถ้าไม่รอจนซอดแจ้งเนี่ยพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับบางคนก็จะกลับบ้านถูกไหมครับ แต่นี่นะครับเอ็นดูมาก นอนรอลูกสาวนะครับทุกคนจนสว่างครับทุกคนก็คือเป็นภาพที่น่ารักน่ารักนะครับ ซึ่งทางด้านพี่ตาหวานแฟนคลับเนี่ยเขาก็ได้มีการลงรูปนี้เอาไว้ พร้อมเขียนแคปชั่นนะครับ บอกว่าพ่อฮักแม่ฮัก เวลาตี 4กว่าๆก็จะประมาณนี้แหละจ้านะครับทุกคนโอ้โหน่ารักน่าเอ็นดูมากๆอ่ะทุกคนครับเห็นภาพนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างคอมเมนต์มาหน่อยนะครับเรียกได้ว่าอุ้มอิ่มข่าวกระแสเนี่ยมองแล้วก็ยิ้มตามครับทุกคนกับความรักที่บริสุทธิ์ของพ่อพ่อแม่แม่ FC นะที่รักลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยใจบริสุทธิ์จริงๆอ่ะครับทุกคนอย่างที่บอกว่าวันนั้นเนี่ยอุ้มอิ่มข่าวกระแสไม่ได้อยู่ถึงสว่างนะครับ ซึ่งด้วยเราจะต้องแบบมีงานต่อที่กรุงเทพมหานครนะครับ ก็คืออุ้มอิ่มเนี่ยจะแบบ fix มากเกี่ยวกับเวลานะครับ เราก็จะไม่ค่อยได้สัมผัสบรรยากาศแบบนี้อ่ะแต่ถ้าอยู่ก็คือจะเป็นบรรยากาศที่แบบโอ้โหน่ารักอบอุ่นมากๆนะครับ เราก็ได้ดูแต่ทางโซเชียลนี่แหละครับทุกคนเนาะโอ้โห สุดยอดมากๆครับอ่ะใครที่อยู่ในบรรยากาศนั้นบ้างครับคอมเมนต์มาหน่อยครับพ่อพ่อแม่แม่นะครับน่ารักน่าเอ็นดูมากๆนะครับอุ้มอิ่มชอบมากๆเลยอ่ะหลังจากที่นะครับส่งลูกสาวเสร็จแล้วเนี่ยนะครับพ่อพ่อแม่แม่เนี่ยอันนี้คือจะเป็นทีมงานผู้ใหญ่บ้านนะเขาก็จะไปเจออุ๋งอิงตอนเช้าอีกนะครับทุกคนคือสว่างเสร็จเนี่ยเขาก็จะไปเจอลูกสาวอีกก็มีกิจกรรมจนแบบว่าอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเนี่ยร้องไห้ตามนะครับร้องไห้ตามกันไปตามกันเป็นแถวเลยนะครับทุกคนโอ้โหเอ็นดูมากๆนี่คือทีมงานบ้านฮักเนาะที่ได้พากันเอารถตู้ไปอะนะครับ น่ารักน่าเอ็นดูมากๆครับทุกคนเนี่ย ทำไมอุ๋งอิงจะไม่ร้องไห้ล่ะครับ ทุกคนก็ดูพ่อพ่อแม่แม่สิ นอนรอน้องอ่ะนะครับ ทุกคนทำไมเป็นอุ้มอิ่มนะบอกแล้วว่าโอ้โหร้องไห้น้ำตาไหลแน่นอนนะครับ นี่แหละครับทุกคนที่แบบอุ๋งอิงถึงรักนะครับ แล้วน้องก็ไม่เคยโกหกความรู้สึกตัวเองเนาะร้องก็คือร้องรักก็คือรักสำหรับอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนะครับ ทุกคนต้องบอกแบบนี้เลยว่า น้องเป็นคนที่น่ารักจริง ๆ แล้วก็เป็นที่รักของ แฟนคลับเนาะทั่วฟ้าเมืองไทยจริงๆสำหรับอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนะครับ โอ้โห ทุกคนอ่ะได้ดูภาพนี้แล้วก็อุ้มอิ่มก็นะ น่ารักเป็นภาพที่น่ารักมากบางคนคือนอนแบบเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะครับบางเนี่ยเห็นไหมครับผู้ใหญ่บ้านเนี่ย แกก็แบบนอนหลับแบบนี้เลยนะครับแล้วก็แม่ฮักบางคนก็คือนอนตักกันแบบโอ้โหเอ็นดูมากแล้วก็ คือรอจนลูกสาวออกมาจนสว่างอะนะครับทุกคนนะอันนี้คือเป็นเวลาตีสี่กว่าๆนะครับก็จะประมาณนี้นะครับหลังลูกสาวออกมาเนี่ยทุกคนก็จะพากันไปคล้องมาลัยให้กับอุ๋งอิ๋งนะครับก็คือในช่วงที่เขาเต้ยลาเสร็จใช่ไหมครับก็จะเป็นบรรยากาศที่พ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับเนี่ยไปคล้องมาลัยให้กับน้องก็คือเอามาลัยที่เขาเรียกว่าอะไรที่เคยคล้องตอนที่น้องโชว์เนี่ยแล้วก็มาคล้องอีกหนึ่งครั้งในช่วงที่เขาลำเรื่องเสร็จนะครับทุกคนก็อย่างที่ภาพที่ออกไปนะครับที่เห็นอุ๋งอิ๋งเนี่ยได้มาลัยแบบหลายล้านบาทนะครับเนาะ คือปังมากๆนะครับทุกคนปังมากๆจริงๆนะครับแล้วก็อุ้มอิ้มข่าวกระแสเนาะขอยกนิ้วโป้งให้เลยนะครับทุกคนกับบรรยากาศวันนั้นที่อุ้มอิ้มข่าวกระแสได้เห็นนะครับเราก็มีแต่ความปิติมีแต่ความยินดีครับทุกคนที่คนรักคนหอมอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมากมายขนาดนี้นะครับตั้งแต่วันแรกเนาะทุกคนจนถึงปัจจุบันนี้นะครับแฟนๆก็ยังให้การตอบรับอุ๋งอิ๋งดีเสมอต้นเสมอปลายนะครับด้วยการวางตัวที่น่ารักของน้องด้วยแหละทุกคนด้วยความที่เป็นธรรมชาตินะครับแฟนๆเนี่ยก็เลยยังเหนียวแน่น ก็คือแบบพ่อแม่ FC แฟนคลับคือไม่ถอยเลยอะนะครับทุกคนผลักดันน้องเยอะมากๆคือเป็นมันจะมีสิ่งที่แบบเป็นบททดสอบหลายๆสิ่งนะนั่นก็คือบางทีที่อุ๋งอิ๋งเนี่ยน้องได้รับรางวัลอะไรสักอย่างหนึ่งก็แล้วแต่ครับทุกคนก็เกิดจากพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับนี่แหละที่ช่วยผลักดันนะครับที่ช่วยกันโหวตที่ช่วยกันเชียร์ให้กับน้องนะครับจนได้รับรางวัลหลายๆรางวัลที่ผ่านมาครับทุกคนก็ถือว่าสุดปังมากๆนะครับแล้วก็อิมข่าวกระแสนะครับเนาะเห็นภาพนี้แล้วก็โอ้โห คือยิ้มตามเอาจริงไม่เห็นตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วแต่ไม่คิดว่าจะได้มาพูดวันนี้ก็วันนี้ได้เห็นอีกแล้วครับทุกคนคือฟีดเด้งขึ้นมาอีกนะครับก็ได้มีการเซฟรูปภาพเก็บไว้เป็นที่เรียบร้อยก็ขอบคุณไปยังแฟนเพจนะครับพี่ตาหวานแฟนคลับด้วยกันแล้วกันนะครับที่มีการลงรูปน่ารักน่าเอ็นดูนี้เอาไว้ครับทุกคนก็อีกทีนึงเนาะพ่อพ่อแม่แม่ก็น่าจะเป็นวันเปิดฤดูกาลครับเรียกได้ว่าก็มีกิจกรรมร่วมกันอยู่ตลอดเวลานะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านฮักหลังไหนนะครับทุกคนที่ไปทำกิจกรรมเนี่ยในวันงานก็ถือว่าโอ้โหมีแต่ความน่ารักมีแต่ความยิ้มแย้มมีแต่ความเป็นกันเองทั้งนั้นเลยอย่างอุ้มอิ่มนะครับก็มีการไปจัดนะครับกิจกรรมการแจกเสื้อถุงผ้านะครับกับบ้านฮักพ่อลูกคู่บุญนะครับจากคุณแม่ไม่ประสงค์ออกนามนะครับอุ้มอิ่มก็ขอบคุณมากมายจริงที่คุณแม่รักน้องด้วยความจริงใจแล้วก็วันนี้น้องก็มีการสวมเสื้อคุณแม่ด้วยนะครับเนาะ ที่ในการเขาเรียกว่าอะไรมอบถ่ายรูปกับท่าน กรมที่ดินนะที่มาวันนี้นะครับทุกคนนะ คือเป็นบรรยากาศที่แบบว่าน่ารักน่ารักครับทุกคนอิ่มแบบเราได้ดูแล้วเราก็ชื่นชอบนะครับเนาะเราก็ดูแล้วเราชื่นชอบมากภาพนี้ เป็นภาพที่ดูแล้วก็นะครับ ดูแล้วน้ำตาไหลนะครับ ดูแล้วน้ำตาไหลจริงๆนะครับเนาะ ตื้นตันครับทุกคนเห็นพ่อพ่อแม่แม่ FC เนี่ยรักแล้วก็เอ็นดูน้องขนาดนี้นะครับ แล้วก็บรรยากาศที่อย่างเวลาที่อุ๋งอิ๋งเนี่ยน้อง ปรากฏตัวแบบนี้นะครับทุกคนพ่อพ่อแม่ FC แฟนคลับเนี่ยก็โหเดินตามน้องแบบวันนั้นที่อิ่มไปเจอนะครับ ที่ถ่ายรูปคู่อุ๋งอิ๋งนั่นแหละนะครับ ทุกคนที่เป็นข่าวกันไปก็เห็นนะครับพ่อพ่อแม่ FC แฟนคลับก็คือเดินตามลูกสาวตลอดเลยอ่ะ คือบางคนก็ไม่ได้ถ่ายคลิปไม่ได้อะไรคือเดินตามไปให้กำลังใจลูกสาวคือนี่ความรัก จริงจังของ FC แฟนคลับจริงๆนะครับแล้วก็ด้อมของน้องก็คือแบบว่า ล้นหลามจริงๆนะครับล้นหลามจริงๆแล้วก็แฟนคลับเยอะมากสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับเนาะก็เป็นกำลังใจให้กับน้องนะครับนะ อ่ะโอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับทุกคนแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาหน่อยนะครับชอบหรือเปล่ารูปนี้อุ้มอิ่มคือชอบมากๆชอบสุดๆไปเลยนะครับ น้องก็ถือว่า เป็นอะไรที่แบบ นะครับ น่ารักน่าเอ็นดูนะครับเนาะวันนี้ก็ขอบคุณไปยังพี่ตาหวานแฟนคลับด้วยคือมิ้มก็ติดตามพี่ตาหวานอยู่แล้วก็วันนั้นน่ะคือคนมาขอถ่ายรูปเยอะมากๆก็ต้องขอขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามาขอถ่ายรูปกับอุ้มอิ่มคือเยอะมากๆขอบคุณมากมายจริงๆก็อย่างที่เคยพูดเอาไว้เสมอนะครับไม่มีบอสโจไม่มีอุ๋งอิงนะครับก็ไม่มีอุ้มอิ่มข่าวกระแสเช่นเดียวกันนะครับก็ขอบคุณบอสโจขอบคุณน้องอุ๋งอิงนะ บอสโจกับอุ๋งอิงนะเป็นคนปั้นอุ้มอิ่มนะครับนะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปนะครับจะเอารูปภาพของแม่แม่ FC แฟนคลับเนี่ยมาฝากทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับรักทุกคนครับ